สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมิวนะคะ แล้วก็นี่น้องโอโซนกับน้องฟองดูนะคะ มิวก็ เหมือนเดิมเดี๋ยวขอ แชร์ไปในกลุ่มดีกว่านะคะ ก็ แชร์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็แท็กเพื่อนไปด้วยสัก 3-4 คนนะคะ สวัสดีคุณคาร่านะคะ มิก็ไลฟ์สดที่ประเทศสหรัฐอเมริการัฐแคลิฟอร์เนียเหมือนเดิม ตอนนี้ก็นี่บรรยากาศนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะ เวลาตอนนี้นะคะ น่าจะประมาณสัก5 โมง กว่านะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องนะที่เป็น จะบอกอะไร ข้อมูลข่าวสาร แล้วก็เกี่ยวกับส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมนะคะ ที่เป็นยุค ปีเนี้ย 2022 แบบยุคใหม่อ่ะปฏิบัติธรรมยุคใหม่ก็คือสามารถปฏิบัติที่ไหนก็ได้ แล้วก็รวดเร็วทันใจเหมือนกับว่าไม่ต้องลำบากนะเหมือนสมัยก่อนนะคะอย่างมิวสมัยก่อนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะต้องไปวัดไกลๆหรือว่าต้องเข้าถ้ำนะคะต้อง ไปในที่ที่สงบ แล้วก็ไม่มีผู้คนนะอย่าง ยกตัวอย่างนะคะตอนนี้เนี่ยสถานที่ที่คนไปกันเยอะๆนะที่เรียกว่าถ้ำพญานาคที่ดังๆเลยตอนนี้จริงๆจะบอกไปมา ก่อนจะมาเมืองนอกอีก10 กว่าปีที่แล้วนะคะที่เรียกว่าถ้ำนาคานะจริงๆก็คือ ภูรังกาที่ไม่เคยไปนะซึ่งมีการเดินนะคะขึ้นกระไดเนี่ยเป็นร้อยๆขั้นเลยก็คือใช้เวลาหลายชั่วโมงแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะเป็นที่ที่สงบสงัดเหมาะกับการปฏิบัตินะคะแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่เรียกว่าเป็นความเชื่อนะคนที่จะไปเคารพสักการะนะคะพญานาคก็ไปที่นั่นไปขอพรซึ่งมีทั้งคนมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียงนะตอนนี้ก็ เรื่องความเชื่อปีนี้ก็มาแรงเขาบอกว่าเกี่ยวกับพญานาคเนี่ยปีนี้มาแรงมากๆนะคะคือปี 2022 เนี่ยจะบอกว่าจริงๆอ่ะมัน มีมาตั้งนานแล้วนะเรื่องความเชื่อเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวลูกโซนเจนเนี่ย ไปตัดผมมาใหม่นะคะดูสั้นเลยนะ จริงๆเรื่องความเชื่อมีมาตั้งนานแล้วแต่ว่า มันเพิ่งมา เนี่ยบูมนะมากๆช่วงหลังๆเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตั้งแต่มี เรื่องเกี่ยวกับ เศรษฐกิจหรือว่าปัญหาสุขภาพนะคะหรือที่เรารู้กันอยู่เกี่ยวกับตัวไวรัสเนี่ยตัวโควิด -19 เนี่ยทำให้คนเนี่ยไม่มีที่พึ่งนะก็คือเหมือนกับหนึ่งอาจจะสูญเสียงานสองก็คือ สูญเสียความมั่นใจแล้วก็เรื่องธุรกิจรวมถึงบุคคลในครอบครัวหรือคนรู้จักอะไรหลายๆคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเมื่อคน ไม่มีที่พึ่งคุณคิดว่าจะพึ่งอะไรนะก็พึ่งความเชื่อนะคะบางคนเนี่ย หมดเงินนะคะเป็นแสนเป็นล้านบางคนหมดตัวฆ่าตัวตายก็มีหรือบางคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเสียสติไปเลยอย่างนี้ดีกว่านะเพราะว่าพอเชื่อแล้วมันไม่ได้อย่างที่เชื่อนะคะมันก็เกิดอาการอะไรผิดหวังพอผิดหวังมากๆคือรับไม่ได้นะสภาวะจิตที่มันแตกสลายเดี๋ยวขอนั่งอย่างนี้ดีกว่า ดูซิว่าเห็นน้องไหม ฟอนดูไหนลูกฟอนดูฟอนดูนั่งแบบ ฟอนดูมาละ <laughs> สภาวะจิตที่มันบอบช้ำที่มันแตกสลายเนี่ยมัน เยียวยายากนะเพราะว่าอย่าลืมที่บอกว่าทุกอย่างนะคะในร่างกายเนี่ยจิตเป็นตัวนำนะคุณจะป่วยคุณจะสุขภาพดีคุณจะมีกำลังใจในการต่อสู้หรือแก้ไขปัญหาได้ไม่ได้เนี่ยจิตจะต้องนำสภาวะกายนะเพราะว่าจิตคุณเข้มแข็งจิตคุณสู้เนี่ยกายมันก็สู้ไปด้วยสังเกตไหมบางคนเป็นโรคร้ายเช่นมะเร็งเนี่ยหมอบอกอยู่ได้2เดือน3เดือนหรือระยะเวลาอะไรก็ตามที่หมอพูดอะแต่บางคนอยู่10ปีก็มีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจิตมันคุมร่างกายไปแล้วมันไม่ได้เกี่ยวว่าทำคีโมหรือกินยาไม่กินยานะคะทุกสิ่งทุกอย่างอะเรากำหนดได้นะวันนี้ก็ episode 30นะคะ วันนี้อยากจะมาไลฟ์นอกสถานที่บ้างนะเปลี่ยนบรรยากาศจะได้เนี่ยดูธรรมชาตินะคะแล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดินอยากให้เห็นสีของท้องฟ้าด้วยนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะจะพูดถึงว่าการค้นหานะสภาวะธรรมะนะคะที่มีอยู่ในตัวเองของทุกคนอยู่แล้วจะบอกว่าคนทุกคนเนี่ยเกิดมามีสภาวะธรรมอยู่ในตัวแต่คุณจะค้นหาได้อย่างไรคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณเจอหรือยังหรือมันเป็นยังไงนะคะวันนี้จะอธิบายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปดูว่า คนนั้นบวชเท่านี้คนนี้เป็น ผู้รู้มีอภินิหารหรือคนนั้นมีไม่มีมันมีทุกคนเพราะว่าคนทุกคนมีธรรมชาติอยู่ในตัวเองธรรมะอย่าลืมว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะคือธรรมชาติที่ทุกคนมีอยู่แล้วในตัวแต่อยู่ที่ว่าคุณค้นหามันเจอหรือยังคุณรู้หรือยังว่าธรรมชาติของคุณเป็นยังไงนะไม่ใช่ว่าเป็นจากการที่ถูกสังคมหล่อหลอมไม่ใช่เป็นจากการที่ถูกบังคับหรือ ครอบครัวอยากให้เป็นนะคะยกตัวอย่างนะบางคน คุณพ่อคุณแม่ตั้งความหวังกับลูกมากๆนะคะเลี้ยงมาเนี่ยเลี้ยงมาแล้วอยากจะให้ลูกเนี่ยได้ดีนะอยากจะให้เป็นอย่างที่ตัวเองหวังอะอยากให้เป็นหมอเป็นนักธุรกิจเป็นพยาบาลนะอยากให้มีอุปนิสัยแบบนั้นอายุเท่านั้นแต่งงานนะคะนี่คือ ข้อกำหนดหรือสิ่งที่คนเอาเขาเรียกว่าอะไรหัวโขนหรือเอาภาระหน้าที่เอาอะไรก็แล้วแต่ความคิดของเขามาใส่ ในตัวคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมชาติของคุณนะธรรมชาติของคุณคืออะไรก็คือสิ่งที่คุณทำและคุณ มีความสุขตั้งใจฟังให้ดีนะทุกเรื่องไม่ใช่หมายความว่าเฉพาะเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่อง สังคมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนะอะไรก็ตามในชีวิตจะเริ่มจากการที่ เป็นที่รักของเพื่อนยกตัวอย่างไปเที่ยวกับเพื่อนนะแล้วมีความสุขนั่นคือตัวตนจริงๆแต่ไม่ใช่ไปเพื่ออยากจะมีสังคมหรือไปแสดงว่าตัวเองเป็นคนดีหรืออะไรนั่นคือหัวโขนที่คุณใส่อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยังค้นหาธรรมชาติคุณไม่เจอคุณไม่มีทางที่จะ ค้นพบธรรมะพุทธเจ้าตั้งใจฟังให้ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะผ่าน ร้อนผ่านหนาวจะอายุเท่าไหร่จะ2ขวบ3ขวบ10ขวบ30 40 80ไม่เกี่ยวนะก่อนหน้านี้หาไม่เจอไม่เป็นไรแต่ตอนนี้มาฟัง ไลฟ์นี้แล้วนะคะทำความเข้าใจ คุณจะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญเพราะว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาถือเป็นประสบการณ์ตอนนี้คุณต้องเริ่มค้นหาตัวเองให้เจอในสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุขจะหน้าที่การงานนะคะอาชีพหรือแม้กระทั่งการที่คุณคบใครก็แล้วแต่คุณอยู่คนนั้นแล้วคุณมีความสุขเป็นตัวตัวเองอะนะโดยที่อย่าลืมว่าเป็นตัวตัวเองเนี่ยต้องมีสิ่งที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ทุกไลฟ์จะพูดนะคะก็คืออะไรสัจธรรมคุณธรรมธรรมชาติ3สิ่งนี้คือตัวคุมไม่ใช่ว่ามีความสุขแบบว่ากินเหล้าแล้วก็ไป ยกตัวอย่างนะไปขว้างปาสิ่งของเสียงดังโวยวายแล้วก็บอกอ้างว่าฉันมีความสุขแบบเนี้ยแต่มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะนึกออกไหมเพราะอะไรคุณทำเสียงดังคุณไปสร้างความรำคาญเนี่ยมันไม่อยู่ในค่าจริงเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามต้องคำนึงถึงความเป็นจริงด้วยก็คือไม่ทำให้ตัวเอง และผู้อื่นเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยค้นหาธรรมชาติในตัวคุณเองเจอหรือยังอิสระมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนะคะในครอบครัวหรือชีวิตประจำวันทุกสิ่งทุกอย่างคุณเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูลูก ไปสังสรรค์กับเพื่อนเลี้ยงเพื่อนอย่างเงี้ยมีความสุขจากสิ่งที่คุณเป็นจริงๆนะไม่ได้แบบว่าต้องไปยืมเงินคนอื่นหรือต้องไปทำให้ใครเดือดร้อนอันนั้นน่ะคือสิ่งที่คุณทำแล้วถูกแล้วมาถูกทางใช้คำนี้นะมาถูกทางหนึ่งก็คือค้นหาธรรมชาติในตัวเองให้เจอในทุกเรื่องนะแล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณเข้าถึงธรรมชาติเรื่องเล็กๆน้อยๆจากพื้นฐานประจำวันเลยนะการที่คุณทำ กิจวัตรประจำวันนะคะอย่างเช่นซักผ้าล้างจานถูบ้านทำความสะอาดทำงานแล้วคุณมีความสุขในสิ่งนั้นน่ะนั่นคือคุณค้นพบธรรมชาติแล้วความสุขอย่าลืมว่าไม่ใช่อยู่ที่เงิน ที่คุณหามาได้นะจะ10 บาท100 บาท1,000 บาทล้าน10 ล้าน100 ล้านเพราะบางคนมีเงินเยอะไม่ใช่มีความสุขเพราะอะไรครอบครัวทะเลาะกันนะหรือว่าโดนคนโกงคนหักหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่วัตถุถ้าคุณยังไปมุ่งหา สิ่งต่างๆที่อยู่นอกหรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวไปพึ่งคนรักบ้างลูกบ้างสามีบ้าง พึ่งฟ้าพึ่งดินโทษเทพโทษอะไรมันไม่ใช่นั่นคืออะไรคือเครื่องช่วยมูใช้อย่างนี้ดีกว่าเหมือนกับ เป็นกำลังใจนะการที่คุณไปขอพรพระหรือคุณไปขอคำปรึกษามันเหมือนเป็นกำลังใจแต่สุดท้ายแล้วคุณต้องเป็นคนตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณไม่ใช่พอทำอะไรพลาดก็โทษเห็นไหมเพราะว่าเพื่อนบอกให้ทำอย่างนั้นโทษคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเลี้ยงมาแบบนี้โทษฟ้าโทษดินโทษเทวดาไม่ช่วยฉันโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์โทษไปหมดแต่ ไม่อยู่ความเป็นจริงไม่ย้อนมาดูตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆมันไม่ได้ไปขึ้นอยู่กับสภาวะปัจจัยภายนอกคุณต้องการจะหาธรรมะของคุณให้เจอคือหาธรรมชาติในตัวเองให้เจอก่อนเริ่มจากเรื่องเล็กน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจหลังจากนั้นทำยังไงอีกเพราะคุณรู้แล้วคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ มีเวลาให้กับตัวเองการที่ มีสมาธิเกิดจากอะไรก็การที่คุณอยู่เฉยๆนั่งสงบนิ่งอยู่กับตัวเองนั่นแหละเรียกว่าสมาธิแล้วการที่หลายคนคุณสงสัยนะยกตัวอย่างตอนนี้ข่าวกำลังดังเลยไปไหว้ขอพรนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะที่จังหวัดอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละแต่ว่าคุณรู้ว่าตอนนี้เป็นข่าวนะแล้วก็มีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 6 ล้านนะเพราะว่าไปขอพรได้2วันยกตัวอย่างแล้วโอ้ถูกฉันไปขอมั่งคนไปขอพรสมมติแสนคนคุณคิดว่าแสนคนจะได้6ล้านเหมือนกันหมดไหมมันไม่ใช่นะคือ1อยู่ที่สิ่งที่คุณทำมาด้วยนะคะในอดีตผสมกับปัจจุบัน2ก็คือสมาธิไม่เหมือนกันแต่ละคนสังเกตไหมบางคนก็ขอพรได้บางคนขอไม่ได้บางคนทำแบบนั้นทำแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าการฝึกฝนไงการฝึกฝนในตัวเองนะคะคุณต้องฝึกสมาธิในตัวเองก่อนนะไม่ใช่ว่าการฝึกสมาธิคือการต้องไปนั่งเงียบๆในห้องพระนั่งสมาธิ10นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงไม่จำเป็นนะคะเดี๋ยวนี้ทำสมาธิที่ไหนก็ได้สมมติคุณขับรถแล้วก็จอดมือยกตัวไม่ใช่ขับไปทำสมาธินะคือมีสมาธิในการขับใช่แต่ไม่ใช่มานั่งขับรถอยู่แล้วมานั่งหลับตาไม่ใช่อย่างนั้นคือสมมติว่าจอดไม่ใช่ติดไฟแดงด้วยจอดแบบที่จอดรถว่างๆแบบว่าก่อนจะลงรถยกตัวอย่างอะนั่งกับตัวเองสัก5 นาที 10 นาทีหรือในห้องน้ำห้องนอนห้องครัวที่ไหนก็ได้อะที่ไม่ต้องแบบทำอะไรไปด้วยอยู่เฉยๆกับตัวเองจริงๆจะเปิดเพลงไม่เปิดเพลงลืมตาหลับตาได้นะ อะไรลูกอ๋อมีเพื่อนมานี่เห็นไหม ไหนดูสิ โอ้โหเห่าใหญ่เลยกี่ตัว ตัวดำๆหมดเลยนะเนี่ย3ตัวนะคะเนี่ยเพื่อนโอโซนมาใจเย็นใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วฮะ เข้าไปแล้วหันมาคุยกับพี่มั่งโอเคโอเคโอเคไม่ดุไม่ดุโอเคโอเค เสียงดังตลอดเวลาออกมาข้างนอกนะชอบนะคะ พอแล้วลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำสมาธิเนี่ยมันทำที่ไหนก็ได้ตอนนี้แล้วก็ใช้เวลามากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะไม่ใช่ข้ออ้างว่าอุ้ยไม่มีเวลามีครอบครัวต้องดูแลนะคะต้องทำงานทั้งวันมันไม่จริงหรอกผมบอกเลยอย่างคุณเข้าห้องน้ำบางคนเข้า5นาที10นาทีครึ่งชั่วโมงคุณเข้าไปนั่งคุณก็นั่งกับยืนเฉยๆหน้ากระจกก็ได้แล้วก็หลับตาอยู่กับตัวเองนะบางคนไม่รู้จะกำหนดจิตยังไงนะคะดู ลมหายใจเข้าออกที่จมูกก็ได้ไม่ต้องกำหนดคำบริกรรมอะไรแค่ดูเข้าออกเข้าออกนะคะหรือไม่รู้สมมติบางคนไม่รู้จะดูลมหายใจยังไงอะดูที่ท้องเอามือจับก็ได้นะเข้าออกเข้าออกรู้แค่นี้หรือบางคนที่บอกสามารถเนี่ยจับตรงจักระที่7นะคะตรงนี้ก็คือกำหนดเนี่ยสมาธิอยู่ตรงนี้ ช่วงเวลาไหนก็ได้ทำตอนไหนก็ได้ที่คุณนึกขึ้นได้วันอย่างน้อยวันละ1ครั้งคือนี่ฝึกสมาธิในตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่มีสมาธิผมบอกเลยตอนนี้โอ้โหสีฟ้าสวยมากเลยนะยุคปี 2022 เนี่ยมันจะยากเพราะอะไรเพราะว่ามันวุ่นวายคุณสังเกต ชีวิตประจำวันตอนนี้ไหมคนรีบเร่งนะที่เขาบอกเวลาเดินไปเร็วขึ้นแล้วก็ รวมถึงข่าวสารที่เราดูอะเวลาคุณไปเปิดนะคะจะช่อง359นะเก่าไปแล้วอะช่องแบบว่า อมรินทร์มยกตัวอย่างหรือไทยรัฐทีวีอะไรก็แล้วแต่มีแต่ข่าวนะข่าวอะไรคุณดูนะข่าวที่แบบ ไม่ดีอ่ะเป็นพลังงานลบนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะข้ามผ่านสภาวะแล้วคุณไปเจอเพื่อนข้างนอกอีกก็มีแต่ปัญหาเรื่องเงินมั่งครอบครัวมั่งเรื่องงานเรื่องธุรกิจ น้อยคนนะที่ไปคุยแล้วจะชวนกันหัวเราะเหมือนสมัยก่อนนะที่เราไม่มีเหมือนเด็กๆอ่ะที่เราไปคุยกับเพื่อนแล้วไม่มีเรื่องอะไรต้องคิดก็คุยเรื่องเก่าที่แกล้งกันแล้วก็หัวเราะสนุกสนานมันน้อยคุณลองดูชีวิตประจำวันตอนนี้เวลาคุณคุย <coughs> กับใครนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวเจ้านายคนร่วมงานมีแต่ทุกคนมีปัญหารอบตัวแล้ว คุณจะต้องเก็บปัญหานั้นกลับบ้านหรือเปล่านะคุณจะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นยังไงถึงบอกว่าวิธีจัดการกับพลังงานลบมันยากนะตอนนี้เพราะว่าสื่อเขาต้องการให้เป็นแบบนั้นมุยกตัวอย่างเรื่องโควิดเลยนะจริงๆอ่ะ จะบอกว่ามันน่ากลัวไหม เอาความจริงเลยนะมันไม่ได้น่ากลัวแต่ที่มันน่ากลัวเพราะอะไรรู้ไหมประโคมข่าวอย่างนั้นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าจุดประสงค์เดียวเลยคือต้องการจะจำหน่ายวัคซีนยิ่งคนกลัวคุณยิ่งฉีดถูกไหมเขาก็ยิ่งขายได้คุณคิดดูมูลค่าที่เขาขายทั่วโลกไม่ใช่แค่สหรัฐถูกไหมทั่วโลกนะต้องการวัคซีนเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่แล้วตอนนี้จะเหมือนออกกฎหมายให้กำหนดฉีดปีละครั้งเหมือน flu shot อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องธุรกิจแต่ว่าอะไรคุณรู้แต่คุณทำอะไรไม่ได้เพราะคุณเป็นหมากบุ๊บอกแล้วว่าทุกสิ่งอย่างเขากำหนดมาแล้วเราเป็นผู้เล่นแต่เราต้องเล่นแบบชาญฉลาดต้องรู้ทันทุกอย่างไม่ใช่เดินเขาให้เดินซ้ายก็เดินซ้ายให้เดินขวาก็เดินขวาคือ ไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะคะซึ่งมันยากนะแล้วก็คนที่รวยก็รวยยิ่งขึ้นไปคนที่ประสบอะไรก็ประสบอะไรนี้ขึ้นไปคนที่มีอำนาจก็มีอำนาจยิ่งขึ้นไปคนที่ไม่มีวันเขาเรียกอะไรไม่มีวันที่จะ ลืมตาอ้าปากก็ ไม่สามารถโผล่ขึ้นมาได้เพราะอะไรถูกเขากดไว้นะกดจากอะไรหนึ่งอำนาจสองก็คือสิ่งที่มันเป็นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ยุคก่อนที่เราจะเกิดอีกคุณลองดูสมัยก่อนตั้งแต่สงครามโลกฮิตเลอร์เห็นไหมมันมีมาตลอดเขาทำสงครามโลกเพื่ออะไรเพื่อที่จะขยายอำนาจนะแล้วก็ขายอาวุธคุณก็ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ซิว่ามันเป็นยังไงไม่ใช่ว่าทำสงครามเพื่อความสุขมันมีไหมความสุขพอมีแต่การสูญเสียถูกไหมหรือยังโควิดเนี่ยพอเป็นมีแต่คนล้มตายมันมีความสุขไหมมีแต่การสูญเสียแล้วเขาแคร์หรือเปล่าก็ไม่แคร์เพราะอะไรก็มันไม่ใช่ญาติฉันนี่นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานะต่อกันแล้วเรารู้เราจะทำยังไงไม่ใช่ว่า เขาประโคมข่าวให้คุณกลัวยิ่งกลัวหนักเลยไม่ออกจากบ้านเดี๋ยวออกไปแล้วเดี๋ยวติดโควิดเดี๋ยวตายนะหรือบอยฉีดวัคซีนฉีดเข้าไป3 4 5 6 เข็มอะไรก็แล้วแต่ อย่างเงี้ยเรียกว่าอะไรไม่ใช้ชีวิตแบบมีสติปัญญานะมีสติปัญญาคือต้องดูตามความเป็นจริงด้วยว่าเรื่องไหนมันจริงไม่จริงอย่างตอนเนี้ยไม่ว่าใครจะพูดเรื่องอะไรข่าวอะไรมิวเห็นนะรายวันประจำวันนะคะมีล่าสุดยกตัวอย่างนะ ไม่ได้ว่าใครยกตัวอย่างนะคะที่เขาบอกว่า มีเงินสมมติคุณมีเงิน10 ล้านแล้วให้เอาคุณเอาเงินเนี่ยไปฝังดินเสร็จแล้วก็เงินมันจะงอกขึ้นมานะ รถไฟมาไหมไปที่ไหนก็มีรถไฟนะ คุณเป็นคุณคุณจะฝังไหมไปฝากแบงก์ดอกเบี้ยมันน้อยแต่เงิน10 ล้านมันอยู่อ่ะ นึกออกไหมหรือคุณอาจจะไปลงทุนนะคะไป ซื้อที่บุยตัวอย่างที่มันก็งอกเงยขึ้นมาถูกไหมไม่ปีนี้10 ปีมันก็ต้องขึ้นแต่คุณเอาไปฝังดินน่ะ แล้วสุดท้ายยังไงก็โดนขโมยนะโดนคนที่หลอกขุดไปเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเนี่ยเรื่องเหล่านี้มันไม่ควรจะถูกหลอกเลยด้วยซ้ำมันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันไม่ใช่ความจริงสุดๆอ่ะหรือเป็นเรื่องที่แต่งชุดตำรวจโทรมาขู่ว่าเนี่ยคุณทำผิดกฎหมายนะคุณฟอกเงินหรืออะไรคือถ้าอยู่ในค่าจริงบอกเลยเวลาฟังแค่แป๊บเดียวรู้เลยนะว่ามันจริงไม่จริงไม่ใช่อวด ร่ำอวดรู้นะคะฟังให้ดีนะแต่ว่ามันอยู่ในค่าจริงจนมัน คือสามารถใช้ชีวิตแบบรู้อ่ะหรือมันคุณไปเจอคนอ่ะคุยกันอ่ะคุณจะรู้แล้วใครจริงใครไม่จริงเอาอย่างนี้ดีกว่าเขามีผลประโยชน์หรือเขาจริงใจหรืออะไรเห็นไหมมันใช้ชีวิตง่ายกว่าไหมในเมื่อคุณรู้แต่คุณไม่ได้ทำเป็นสู่รู้นะคือรู้ว่าควรจะปฏิบัติตัวกับใครอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการปฏิบัติธรรมยุคใหม่มันสำคัญมากเพราะว่าสิ่งต่างๆมันไม่เหมือนเดิมแล้วที่บอกตั้งแต่ปี 2019 2020 ตรงนี้ 2021 แล้วนะตอนนี้แค่เข้ามาเดือนกุมภาจะเป็นเดือน วาเลนไทน์ที่เขาบอกเป็นวันแห่งความรักอะไรอะนะมันก็ เป็นแค่วันวันหนึ่งนะคะที่ เรียกว่าอะไรสร้างให้มันเป็นเทศกาลสีสันนะแต่จริงๆวันของความรักอะมันเป็นทุกวันแหละหรือคุณจะต้องบอกรักกับแฟนบอกรักกับคนในครอบครัวเฉพาะวันวาเลนไทน์เหรอวันปีนึงมีตั้ง365วันคุณจะไม่บอก หรือไม่ทำดีต่อเขาเหรอต้องมาทำแค่วันวาเลนไทน์วันเดียวเห็นไหมมันไม่ใช่นะคะมันเป็นเหมือนกับเทศกาลมีอะไรสนุกสนานทำนะมีอะไรให้ตื่นเต้นแต่ความจริงอะสิ่งเหล่านี้ควรจะทำทุกวันอยู่แล้วอย่างเช่นอะไรควรจะดูแลพ่อแม่ลูกคนที่คุณรักเพื่อนหรือคนในครอบครัวหรือคนอื่นๆที่คุณช่วยได้อยู่แล้วไม่ใช่เลือกทำเฉพาะวันถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปให้เลยนะธรรมะคือธรรมชาติเมื่อไหร่ที่คุณค้นหาธรรมชาติในตัวเองเจอคุณก็จะเจอธรรมะของพุทธเจ้าเพราะว่าธรรมชาติในตัวกับมาธรรมชาติที่คุณเห็นตอนนี้เห็นไหมไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้นะคะเนี่ยเห็นเป็นทุ่งหญ้านะสีท้องฟ้าเนี่ย คุณกับเขาก็คือไม่ต่างกันมุกบอกเลยนะมันคือสิ่งเดียวกันตั้งแต่แรกคุณแค่ไปมองต่างเองฉันต่ำต้อยฉันเป็นดิน ฟ้าสูงสูงต่ำใครกำหนดนะ สูงต่ำใครกำหนด มีคนกำหนดเพื่ออะไรเพื่อแบ่ง ชนชั้นนะคะเพื่อให้เกิดเนี่ย โลกที่เขาสร้างขึ้นมาว่าต้องคนใช้แรงงานนะก็ต้องทำงานหนักเพื่อให้คนที่มีอำนาจอยู่สุขสบายอย่างเงี้ยนั่นคือมันเป็นเรื่องแบบ จะบอกว่าอะไรดีอะไกลตัวมากๆเลยนะเป็นเรื่องที่แบบควบคุมอะไรไม่ได้ดีกว่าแต่ไม่ใช่หมายความว่าคุณจะต้องทำแบบนั้นไปตลอดชีวิตนะคะ อะไรลูกคุยกับเด็กแล้วโอโซนก็คุยแข่งกับมิวนะคุยเก่งมากๆเลยนะคะ ก็พูดเรื่องโควิดก็อัปเดตหน่อยนะตอนนี้ยอดที่สหรัฐลดลงนิดนึงนะคะแล้วก็ หลายๆประเทศนะได้ยินข่าวนะคะรวมทั้งอังกฤษนะก็ ยกเลิกมาตรการที่บังคับให้ใส่หน้ากากไปตามสถานที่สาธารณะหรือแม้กระทั่งการฉีดยานะคะเขาเริ่มยกเลิกแล้วเพราะอะไรเขา ประกาศว่าต้องการจะให้ประชาชนเนี่ยใช้ชีวิตปกติแต่จริงๆจะบอกนี่คือสิ่งที่ถูกนะ เพราะว่าอะไร มันต้องทำตัวแบบว่าให้ปกติที่สุดอะนะแต่ไม่ได้ให้ประมาทคือให้ใช้ชีวิตแบบปกติมีความสุขโซน มีเด็กเดินนะคะอยู่ตรงข้ามนะเสียงดังมากเลย ฟอนดูอยู่ไหนลูก ฟอนดูนอนอยู่ในตะกร้า ให้ดูมุมนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือให้ใช้ชีวิต ปกตินะคนที่ไปทำงานก็ทำงานปกติอาจจะ work from home หรืออะไรหรือคนที่ ต้องการจะออกไปจับจ่ายใช้สอยไปตลาดไปซื้อของก็ไปได้แต่แค่อะไรล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากแล้วก็ถ้าไม่สบายก็อยู่บ้านพักผ่อนเนี่ยง่ายๆเลยคือหนึ่งต้องมีความรับผิดชอบของตัวเองและมีความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะข้อแรกเลยที่สำคัญเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า จะเรียกว่าอะไรอ่ะมาประโคมข่าวนะว่าให้กลัวต้องอย่างนั้นอย่าอย่างนี้คือมันกลายเป็นแบบ ใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขไม่อิสระใช้ชีวิตภายใต้ความกลัวคุณคิดว่ามันดีไหมนะไม่ว่าจะเป็นกลัวเรื่องโรคภัยนะคะกลัวภัยธรรมชาติตอนนี้มีข่าวเรื่องสงครามมาอีกแล้วคือต้องประโคมข่าวลบทุกวันเพื่อให้คุณเกิดอะไรค่านิยมหรือทัศนคติทางด้านลบคุณจะได้ใช้ชีวิตลำบากไงเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ทันแล้วก็ใช้ชีวิตให้มันปกติเพราะว่ายุคนี้บอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้คนที่แข็งแรงอยู่ก็ตายก็มีหรือว่าคนที่บอกว่าไม่เป็นอะไรป่วยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช้ชีวิตทุกวันของคุณให้มีคุณค่าและมีความหมายมากที่สุดเพราะว่าจะได้ไม่มานั่งเสียใจทีหลังนะก่อนจะตายไม่มานั่งเสียดายเอาไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้ทำแบบนี้ถ้าคุณทำทุกวันดีแล้วจะไม่มีวันไหนเลยที่คุณต้องมานั่งเสียใจจะไม่มีวันไหนเลยที่คุณต้องมาเสียดายแล้วสุดท้ายคืออะไรไม่ห่วงและไม่หวงในชีวิตนี้ก็คือตายก็ตายนะไม่ใช่แบบโอ้โหกลัวตายห่วงสมบัติห่วงลูกหลานห่วงอะไรสารพัดแล้วยังไงก็กลับมาเวียนว่ายเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นผู้กำหนดทั้งหมดเวียนว่ายตายเกิดใครกำหนดนะบางคนบอกว่า เป็นบุญกรรมหรืออะไรแต่จริงๆคนที่กำหนดเนี่ยคือตัวคุณเองนะ ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ นอกเหนือการควบคุมของตัวเองอะทุกสิ่งทุกอย่างผ่านเข้ามาเป็นประสบการณ์เรียนรู้และข้ามผ่านนะบางคนบอกว่าจะข้ามผ่านนะ สิ่งที่มันติดอยู่นะในจิตใจนะคะปัญหาหรือความฟุ้งซ่านทำอย่างไรคุณไม่ใช่แม่มิวไม่เคยเป็นนะที่มาพูดเนี่ยมิวก็เคยเป็นไม่ใช่แม่แบบทุกคนไม่เคยผ่านปัญหาทุกคนไม่เคยมีอาการนอนไม่หลับทุกคนไม่เคย มีอุปสรรคมันมีแต่ว่าคุณทำยังไงคุณถึงจะผ่านมันไปได้บอกเลยว่าคุณจะต้องค้นหาอุปสรรคเหล่านั้นให้เจอเป็นเรื่องๆไม่ใช่ว่ามีผ่านเข้ามา10เรื่องคุณต้องแก้พร้อมกัน10เรื่องเป็นไปไม่ได้หรอกแล้วมันจะทำให้ผูกปมก็คือแก้อะไรไม่ได้เลยสุดท้ายก็เป็นโรคโรคนอนไม่หลับต้องกินยานะ ฮัลโหล <laughs> มีเพื่อนใหม่ละ เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆหนูน้อยฮัลโหล นั่นพอดูเฮาละ นี่อยู่ในนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆฮัลโหล โหน่ารักนะดูสิน้องใส่เสื้อด้วยเห็นไหมน่ารักจังเลยฮัลโหล โอเคโอเค นี่นะ ชนดุมาก นะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เห็นไหมเขาบอก no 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 เราก็ต้อง no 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 มันเขาจะไม่เสียงดังใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้หนู มันเที่ยวจริงๆเลยไม่เอาเสียงดังพอละพอละใจเย็นนะ โอเคโอเค ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเสียงดัง โอเค เสียงฟองดูเห่าเหมือนไก่ขันเลยนะ โอเคโอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นะคะเพราะฉะนั้นจะสรุปให้นะเรื่อง ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอคุณจะต้องค่อยๆแก้เป็นเรื่องๆกูบอกเลยว่าไม่สามารถแก้พร้อมกันได้สมมติคุณเจออุปสรรคพร้อมกันทีเดียวนะแล้วแก้ทีเดียวเลยมันทำไม่ได้หรอกเพราะอะไรมันต้องโฟกัสนะคะมันต้องมีสมาธิมีสติแก้เมื่อแก้เรื่องแรกได้ก็จะแก้เรื่อง2เรื่อง3เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าอันไหนที่สำคัญที่ต้องแก้ก่อนแก้เรื่องนั้นก่อนนะแล้วก็ เรื่องอื่นๆก็ แก้ตามเหตุปัจจัยเรื่องไหนสำคัญแก้ก่อนแล้วมันจะคลายปมไปเรื่อยๆสุดท้ายมันจะปลดล็อกได้เองนะไม่ใช่ว่าทุกคนไม่เคยไม่มีปัญหามันมีทุกคนแหละแต่ว่าคุณแค่ไม่รู้วิธีแค่นั้นเองนะคือหนึ่งอาศัยอะไรอาศัยสตินะมีสติมีสมาธิแล้วมันจะทำให้เกิดปัญญานี่ไม่ใช่พูดแบบ ให้โลกสวยนะพูดตามประสบการณ์ตัวเองนะมีสติก่อนแล้วมีสมาธิพอเมื่อมันเกิดปัญญาเนี่ยคุณจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้แต่ถ้าคุณอยู่ในค่าสัจธรรมคุณธรรมชาติบอกเลยนะมันจะลดไปเองปัญหาพวกนั้นนะมันจะ สลายคือจะใช้คำว่าอะไรใช้คำว่าเหมือนช่องการสื่อสารอย่างนี้ดีกว่าเหมือนสมมุติว่าคุณต้องการจะดูรายการทีวีช่องนึงเนี่ยคุณจะต้องจูนคลื่นให้ตรงกับช่องนั้นๆถูกไหมคุณถึงจะดูได้ไม่ใช่คุณอยากจะไปดูช่อง3แล้วคุณไปจูนช่อง7มันก็ดูไม่ได้ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาก็เหมือนกันถ้าคุณจูน แล้วคุณเจอนะคะปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะแก้ได้นะเป็นเรื่องๆนะคะแล้วอย่างเงี้ยถ้าคุณอยู่ในค่าสัจธรรมคุณธรรมชาติเนี่ย มันง่ายเพราะอะไรเพราะว่าเขาอะ จัดการระบบให้หมดแล้วอะไรที่เป็นพวกเดียวกันอย่าลืมนะมันเข้าพวกกันนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีสัจธรรมเนี่ยสิ่งที่เป็นค่าจริงมันจะเข้ามานะไม่ใช่ว่า เดี๋ยวกำลังดู ตำรวจนะเขามาวอคุยกับใครนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่เป็นค่าจริงข้อสัจธรรมนะคะสำคัญที่สุดเป็นการดำเนินชีวิตแบบง่ายที่สุดแล้วจะลดปัญหาอะไรที่เป็นค่าเท็จมันออกไปอัตโนมัติอะไรที่มันไม่จริงอ่ะมันก็ไม่เจออยู่แล้วมันอยู่คนละช่องนะมันเป็นเรื่องง่ายในการดำเนินชีวิตนะคะไม่ได้ยากเนี่ยให้ดูท้องฟ้านิดนึงนะ สวยงามมากๆนะคะตอนนี้จะบอกว่าออกสีส้ม นะส้มชมพูฝั่งนี้ เป็นสีส้มนะคะโอเคโอเคฝั่งนี้เป็นสีชมพูนะครึ่งๆเลยนะคะเห็นไหม คุณบอกท้องฟ้าสวยงามนะก็อยากจะมาเปลี่ยนบรรยากาศไลฟ์นอกสถานที่เพราะว่าจะได้เห็น นะคะธรรมชาติแล้วก็มิวก็ชอบอยู่ธรรมชาติปกตินะคะอาทิตย์หนึ่ง 2-3 วันมิวจะพาฟองโดโซนเนี่ยไปวิ่งนะที่ park นะคะสนามหญ้าแล้วแต่ที่จะไปนะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมนะอยู่กันด้วยกันมาตั้งแต่ปี 2019 ตอนนี้ปี 2022 แล้วนะคะก็ 2 ปีกว่าแล้วนะก็ไลฟ์ไปย้อนดูได้นะคะแล้วก็ใครที่มีปัญหาสามารถเนี่ยมาถามในไลฟ์สดได้จะถามจะตอบให้นะคะทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ อยู่ไกลเกินเอื้อมใช้คำนี้นี่คือความจริงนะความจริงคือสิ่งที่มัน ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายอ่ะเพราะมันมีอยู่แล้วนะคะอะไรก็ตามถ้าคุณมีความพยายามมีความอดทนนะแล้ว มีความมุ่งมั่นมันสำเร็จได้นะอยู่ในค่าจริงไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในยุคปัจจุบันนะลาไปก่อนกับ episode 30 นะคะวันนี้ดีๆทุกคนนะคะที่มาติดตามแล้วก็อวยพรเหมือนเดิมขอให้ทุกคนเนี่ยพบกับความสุขนะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะใครที่ ยังเดือดร้อนยังทุกข์อยู่ขอให้ มีสตินะคะแล้วมันจะแก้ไขผ่านไปได้นะ ลาไปก่อนไหนเด็กๆไหนลูก นี่ โอโซนฟอนดูไหนลูกชอนยูไปแล้วลูกชอนยู ชอนยูไหน ชอนยูนี่นะ bye bye พี่ๆไปแล้วลูกไม่เสียงดังไม่เสียงดังเริ่มหนาวแล้วนะคะตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะอวยพรให้ ทุกคนนะคะอยู่เย็นเป็นสุขนะด้วยความรักปรารถนาดีจริงใจนะคะไม่มีอะไรแอบแฝงนั้นแล้วก็ใช้สติมากๆอย่าเชื่ออะไรเต็มร้อยผมบอกแล้วว่าความเชื่อมันเป็นเหมือนกับปัจจัยช่วยปัจจัยเสริมนี้ดีกว่าแต่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเพราะว่าถ้าเชื่อโดยที่ไม่มีสติอาจจะเสียใจหรือหมดตัวได้นะนั่นคือฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ลาไปก่อนนะกับไลฟ์พิเศษวันนี้บ๊ายบายพบกันครั้งหน้านะคะ มาดูสิ <laughs> โอเคไปแล้วลูกพอยู อ๋อสะบัดหัว ไม่ต้องเสียงดังหรอกไม่ต้องเสียงดังหรอก เสียงดังไปแล้วลูกบ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เนี่ย